มาแล้วจ้า ขนมจีนบีบสดจ้า ของหากินยากเด้อจ้า ที่เราเห็นแบบทั่วไปก็คือสิเป็นเข่งเป็นหยังไปซั้นแม่นบ่คะ ตามตลาดเนาะ อันนี้ก็บีบสดสดหน้าร้าน แล้วเราก็สั่งกินแหมค่ะ เห็นบ่คะ การเฮ็ดวิธีเขา แบบโบราณจักหน่อยค่ะ ลุงกับป้าเลาก็ช่วยกันทำมาหากินค่ะ อันนี้เส้นข้าวปุ้นสดสดเลยจ้า จากแป้งที่เพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาแล้วก็20กว่าปีว่าซั้น ลุงเพิ่นบอก ทำมานานแล้ว20ปี น้ำยาก็มีหลายน้ำยาที่เพิ่นเฮ็ดเองเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บอีหลี นี่ๆๆ เพิ่นเฮ็ดแป้ง เห็นบ่ เพิ่นแป้ง เพิ่นก็มีแบบเขาอะนะค่ะ กระป๋องเจาะรูน่ะ ซื้อสำเร็จรูปเนาะ เสร็จแล้วก็ล้างมือ การเฮ็ดของลุงก็ค่อนข้างสะอาดอยู่เด้อค่ะ เพิ่นก็ล้างมือของเพิ่นทุกรอบแหมค่ะ นี่หลังจากที่เราบีบสดสดเสร็จ เราก็เอาตะแกรงมากรองเอาแต่เส้นค่ะ ราดน้ำจักหน่อย แล้วก็พักขึ้นข้างเทิงนะคะเนาะ แล้วก็เอาซาวใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำ ล้างแป้งออกนะคะ พวกเศษแป้งฝุ่นๆออกเนาะ สามสี่น้ำค่ะ น้ำที่สี่ พักจักหน่อย เสร็จแล้วก็มาจับเป็นเส้น เป็นเส้นม้วนๆ ม้วนๆ ใส่ตะกร้านะคะ เห็นบ่น้ำยาค่ะ น้ำยาหลายแรงค่ะ สี่ห้าน้ำยาพู้นเดะค่ะ แล้วแต่เราสิเลือกว่าจะกินน้ำยาอะไร น้ำยาน้ำพริก น้ำยาน้ำเงี้ยว น้ำยากะทิ น้ำยาป่า เลือกได้ตามชอบนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่พักเส้นเสร็จแล้ว เพิ่นก็มาม้วนม้วนใส่ตะกร้าตะแกรง เห็นบ่คะ เส้นงามสลวด เส้นก็เป็นเส้นน้อยน้อยค่ะ เนาะ สดสดเลยค่ะ ต่อหน้าพวกเราที่ไปนั่งกินเนาะ นี่เห็นบ่คะ ถามว่าเฮ็ดยากบ่ สำหรับพวกเราแนมเบิ่งก็ทรงยาก แต่ว่าลุงกับป้าเพิ่นก็ว่าเฮ็ดบ่ยากดอกจ้า เพิ่นก็ชินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วแหมค่ะ ถ้าบ่เด็ดอีหลีนี่ก็อยู่บ่ฮอด20ปีเดะค่ะ หมายถึงว่าขนมจีนบีบสดเดะค่ะ นี่น้ำยาเป็นตากินบ่คะ น้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำยาเขียวหวาน น้ำยาน้ำพริก น้ำยาน้ำเงี้ยวค่ะ ส่วนบุ๋มก็กินน้ำยากะทิแซ่บแซ่บค่ะ เนาะ นี่ ก็สิได้แต่ละเข่งแต่ละจับ ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงค่ะ เนาะ ถ้าลูกค้าเพิ่นสิกิน เพิ่นก็เลือกน้ำยาแล้วเพิ่นก็นั่งโต๊ะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบุฟเฟต์ผักค่ะ ผักแบบน่ากินอีหลีค่ะ มีมากกว่าสามอย่างเด้อค่ะ ผักในตู้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ระหว่างนี้ก็เบิ่งลุงเลาปั้นเป็นเส้น ม้วนเป็นเส้น พับลงตะกร้าเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ต่อไปก็ไปเบิ่งผักเลยค่ะ ป๊าด เมนูผักบุฟเฟ่ต์แล้วแต่เฮาสิหยิบเลยค่ะ ผักหลายอีหลีค่ะ จัดเต็มบ่อั้น ผู้ใดแบบสายผักนี่ โอ้ย สิกินส่ำใดเพิ่นก็บ่หวงเด้อค่ะ จับได้ตามต้องการเลย บ่ว่าสิเป็นกล้วย ผักดอง มะระ บักแตง ผักต้มต่างๆ ผักสด ถั่วงงถั่วงอก ผักกงผักกาด เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ เพิ่นบ่หวง นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ บุ๋มมากินน้ำยากะทิเพิ่นค่ะ ได้ลูกชิ้นสามสี่ตอนพู้นเด้ค่ะ จานนี้ก็ 40 บาทเองค่ะ ผักก็หยิบหน่อยนึง ก็แล้วแต่สิ